สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คือเรากลับมาอยู่ช่อง บูแอนอาทิตย์กันอีกแล้วนะครับ คือ
สองรอบแล้วอะ
วันนี้คือเราจะมาเล่น แบบอะไรดีวะเนี่ย กลุ่ม
กรุงเทพมหานคร
เออ พอดีเพื่อนผมมาด้วยนะฮะ เป็นเพื่อนที่ชื่อว่าโอนะฮะ
เอ้ยบูไทยไหมเหรอ
โอเค เดี๋ยวเราจะมา กลับมาเล่นในอีเวทกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ ไม่ค่อยได้เล่นนาน ไม่รู้ว่าจะติดจะติด top หนึ่งกันอีกไหมนะครับ ไปดูกัน วู้มาให้ให้คุยกับเพื่อนผมก่อนนะครับ
โอเค ตอนนี้อยู่ เออ อะไรนะ Roblox
อยู่กับ Roblox ช่องบูแอนอาทิตย์
ใช่บูแอนอาทิตย์ ซึ่งบูมันเป็นเกย์
โอ้โห ต้องตัดต่ออีกแล้ว
คอยไม่มีอาทิตย์ตัดต่อดีกว่า
โอเค คือเพื่อนเพื่อนที่ผมให้คุยเมื่อกี้คือเขาชื่อว่าโอ้นะครับ เขาถือว่าเขาอาจจะเขาจะอายุน้อยกว่าผมด้วยเถิดแต่ไม่ได้คุยกันด้วย
เฮ้ย
เขาอาจจะมีติดมีนิดหน่อยนะฮะ ผมขออภัยด้วย
เอา เอา
อะไร
เลี่ยงสายตาของเขาดูตั้งนานแล้ว
Incoming.
อะไร
อันนี้ แม่ <laughs> สวยแม่
โอ้ยอย่า ชึบเราต้องเอ้ยอย่า
Yeah, they're coming, they're coming, they're coming.
นี่คือกองกำลังที่สำคัญนะ
เดือมเอาเดือ ม
Go, go, go!
เดือม
I can fly.
Yeah, they're coming, they're coming, they're coming.
กูอุตส่าห์ช่วยมึง
Hey, yo, they're coming this way!
No, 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 go, go, go out. เออเพื่อนช่วย ด้วย
Yeah, they're coming, they're coming, they're coming.
Help me, help me, please,
เฮลเมเพสช่วยผมด้วย
help.
ผมกำลังคานเป็นเต่าทองอยู่
Go, go, go!
ช่วยด้วย
Incoming!
ช่วยหน่อยดิ
เออ
Go, go, go!
เอ้ยเราไปช่วยเพื่อนว่ะ
ผมจริงเด้ง
ไปไป
Hey, yo, they're coming this way.
ตอนนี้บูหัวใจแปดสิบแปด
โอ้โห ผมเจอผู้ตายก่อนทุกคนผมขอวิ่งไปก่อนนะ แล้วไป คูณห้าสิบล้าน โอเค ตอนนี้คือมีพวกกำลังเสริม พี ไอ มาอยู่นะคะ โอ้ my god ผมจะตายแน่นอน
ไม่นะ
ผมตายแน่
แล้วมันไม่มีคนมาช่วยด้วยแถวนี้มีคนเดินมาเลย เออนี่ไง
ผม ผมช่วยสองคนนี้ก่อนแล้วกัน
เออช่วยสองคนนี้ก่อนเออเพื่อนโอเคสบายดีนะเดี๋ยวกูจะตายแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราก็ตายแล้ว โอเคช่วยชุบกันไปเหรอทุกคน
โอเคช่วยทุกคนหมดละ
เยี่ยมเยี่ยมทุกคนวิ่งวิ่ง go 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 go
โอ้
ลุกลุกแหละ
แอะ
เฮ้ยทุกคนทุกคน
ไม่ตูอุตส่าห์ช่วยชีวิตมึงเอ้ย
เย่หนีไป หนีไป
หนีเร็วๆนะเพื่อน
โอ้โห เอฟ บี ไอ มาคู่
เอฟ บี ไอ เก่งเกิน
เออใช่ไหม เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ open up
เก่งกับมดอีก
เออใช่ ตายฟรีเลยฮะ ตายฟรี ผม ลงไม่ได้ เออตัวเอาไปที่กัน เออเมื่อกี้ผมได้อันดับหนึ่งนะคะ มันมีสามดาบเพื่อนตัวดาบหนึ่งมันมีสามดาบ
สามตายก็พอแล้ว
โอเคอาจจะ ใหม่ๆนะคะผมขออภัยด้วยนะ
คนดูก็ยังพูดได้เลยอ่ะ
<laughs> ขอไม่ได้เกินเลย
แกน่ะเกวยตอนนี้มันน่ากลัวมากเลยอ่ะโคตรมืดเลยอ่ะดูดิ
ใช่ฮะตอนนี้
ด้านบน บรรยากาศมืดมาก
มืดเลย
เป็นไงเสียงเลอของเทพเจ้าข่อย เป็นไง เสียงเลอของเทพเจ้าข่อย
ใช่ฮะเมื่อกี้มันมันเสียงเรือของเพื่อนผมยังโอ้นะฮะ
ไม่เสียงคุณน่ะไอหัวไข่ไอหัวลูกชิ้น
ไม่ได้หัวลูกชิ้นคุณอะหัวเน่า
ถ้าถ้า ผมกับผมกับหน้า แล้วก็ตาตาสองข้างแล้วก็หูสองข้าง ตัวด้วย
เห็นผมว่าผมไม่ใช่ลูกชิ้น ผมไม่ใช่ลูกชิ้น
เย้
เอ๊ะ
ทุกคน เลย
เอาเป็นคนตายละ
อ้าวไม่คนตาย อันนี้กูอัดคลิปอยู่วะเนี่ย เฮ้ย
โอเคคลิปนี้จบ
เออจบแล้วไม่ลามด่านแล้วเออแค่นี้แหละ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว